ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดหก จากสถานีสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ เสียงผมอาจจะเป็นอย่างนี้นิดนึงนะเพิ่งตื่นนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ <coughs> จี เอ นะครับหมายเลขสี่ห้าสามเก้านะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ออกเลยนะครับ โอเคตอนนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า จากสถานีธนบุรีไปทางหลังสวนกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ หัวจากอัลสตอมนะครับหมายเลข สี่สองสามศูนย์นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหลังสวนนะครับ
ตอนนี้มีขยับขบวนเล็กน้อยนะ เพื่อจะได้ ขนสินค้าได้ง่ายนะครับ
เตี๋ยวไหมคะสิบบาทเตี๋ยว กี่กล่องครับกล่องละสิบบาท เตรียมตังค์ไว้เลย
โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีบางเค็มและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเค ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ